ส้มเอ้ยจ้ำหล่อ อาจ้ำของแม่หล่อจังเลยวันนี้ต้อมมาอยู่เล่นด้วย อารมณ์ไหนเนาะวันนี้ต้อมมาอยู่นานจังเลย ปกติมาถึงจะวิ่งขึ้นชั้น2ไปนอนเลย วันนี้ต้อมอารมณ์ไหนเนาะมาอยู่เล่นกับแม่เนี่ยอารมณ์ไหนเนาะไหนช่วยบอกสิ ชอบ ชอบชอบครับ ตัวใหญ่มากส้มส้มตัวใหญ่มากค่ะ หนักน่าจะ8 โลได้อะส้มส้มเนี่ย ใช่ไหมลูกส้มส้มครับ ส้มครับใครอะลูกใครโอ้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  ดูเขาอยู่นะคะอุ้ยตัวใหญ่มาก ดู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 เขาเล่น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  เดี๋ยวแม่เอาให้ เน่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 เขาตัวใหญ่มากเลยต้อมต้อมอ่ะมาเล่นมาเอาลูกอ่ะ อ่ะ มาเล่นมาเขาอยากเล่น มาเล่นมาลูกมาเร็ว ส้มส้มหล่อมาก ส้มครับ มาเร็ว แน่ เล่นพาแม่ทำไมดูดูนะดูนะคะดูเขาตัวใหญ่มากอ่ะ เขาตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะวันนี้ส้มส้มมาเล่นแล้วส้มส้มหล่อมากค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่มากดูส้มส้มนะคะ ส้มส้มมาหาแม่มา ส้มส้มเขาจะไม่ค่อยมายุ่งนะคะกลางวันเนี่ยเขาจะไม่เข้ามายุ่ง เขาจะหายไปทั้งวันเลยค่ะ เขาจะหายไปทั้งวันเอ็มทำหมันให้เขาแล้วอ้วนตุ๊บเลย เขาน่าจะไปอยู่บ้านหลังใหญ่อะค่ะ สัก6 โมงหรือ2 ทุ่มเขาจะเดินมานอนที่นี่ ทั้งที่จริงเขาก็นอนบ้านหลังใหญ่ได้นะ บ้านหลังใหญ่ไม่มีใครอยู่ เขาจะไม่มายุ่งเลยแต่พอ2 ทุ่มเนี่ยเขาจะมานอนที่บ้าน ตอนเช้า6 โมงเช้าก็กินอาหารอะไรแล้วเขาก็เดินออกไป ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับส้มส้ม ส้มส้มหล่อใช่ไหมคะ อ๋อ FC ที่ส้มส้มหล่อใช่ไหมลูก ฮะส้มส้มหล่อใช่ไหมคะ ส้มส้มของแม่หล่อใช่ไหมลูก ออกมาเร็วออกมาคุยกับ FC หน่อยเร็วมา เร็ว ไปอยู่ในนั้นมันมืดอ่ะเขาไม่เห็นหนูหรอกมา มามา มาเร็ว มา มาเร็วมาเล่นมาเล่นมาเล่นกับแม่มา เร็ว มา ตั้งแต่เขาทำหมันนี่เขาเคร่งขรึมเลย เขาจะไม่ยุ่งกับใครไม่อะไรแล้ว ไปอยู่ข้างนอกทะเลาะกับใครบ้างหรือเปล่าอะลูก ส้มๆทะเลาะกับใครบ้างหรือเปล่า แต่เขาเก่งค่ะเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์หล่อมากหน้าตาหล่อมากหน้าใหญ่ มาส้มๆหาแม่มาเร็ว มาได้ไหมกับแม่ก่อนเร็วออกมาเร็ว ดูนะคะดูเขานะคะนี่นี่ดูเขาดูเขาหล่อมากนี่ นี่เขาหล่อมากส้มๆหล่อมาก นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ๊ะ ทำไมอะล่ะทำไมหนูอยากเล่นเหมือนกันใช่ไหมลูกส้มๆหล่อ ดูนะคะเขาตัวใหญ่มากส้มๆใช่ไหมลูกส้มๆ FC ดูหน้าหน่อยดูดูดูเขาจะไม่ค่อยดันเขาจะขี้เขิน นี่มาเร็วมาจ้ำๆมาอ่ะอ่ะอ่ะหาแม่มา เอาเร็ว เอาเร็วอ่ะ มาเร็ว อ่ะ มาเร็วมาเล่นกับแม่มา มา เร็วมาต้องมา หาแม่เร็วมา มาคืนนี้นอนไหน มานอนไหมมานอนนี้ไหมนอนชั้นล่างไหม หืม หืม มาลูกมาออกมาเล่นมาเขาอยากเล่นนะ เขาอยากเล่นส้มๆจริงเขาเป็นแมวที่ชอบเล่นนะชอบเล่นของอะไรพวกนี้แน่เลย ใช่ไหมลูก มาแม่มา หนูไปอยู่ที่ไหนมากลางวันอ่ะหนูไปอยู่ที่ไหนมาครับ พาเขาไปทำหมันเขาอ้วนตุ๊บเลย เอาไหมเดี๋ยวแม่ซื้อสร้อยให้ใส่เอาไหม เอาไหม นะ คนละเส้นคนละเส้นเนาะ โอเคปะ มาเดินมาหาแม่เร็ว มา เมื่อก่อนอ่ะเขายังพูดยังชวนเขาคุยอะไรได้นะแต่ตอนนี้รู้สึกเขาไม่ค่อยคุยอ่ะงงมากเลยตั้งแต่ทำหมันเนี่ย หาแม่มา เร็วเนาะ ต้อมครับ อาจำครับจำจำครับ อาจำจำครับเร็วเร็ว หยอดยาที่หูนะ คันหูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหยอดยา มาออกมาหยอดยากันดีกว่ามาเร็ว มาเร็วอุ้ยหล่อแล้วเล่นตัวเนาะ เนาะหล่อแล้วเล่นตัวเนาะ มาออกมาเร็วมาใส่ยาดีกว่ามาคันหูแล้ว